เอโยสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการหายใจทางจูดทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Weapon Fighting Simulator กลับมาอีกครั้งสำหรับเจ้า map นี้ท่านผู้ชม หลังจากที่เราไม่ได้เล่นเจ้า map นี้มานานแสนนานมากๆ ใช้คำว่ามากๆเลยก็ได้ท่านผู้ชมฮะ จนในคลิปนี้ครับเขาได้ทำการอัปเดตครั้งที่ สาม เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหวดอัปเดตในครั้งนี้ท่านผู้ชมฮะว่าอัปเดตของเขาเนี่ยมันจะตึงตังกระมังซักผ้าแค่ไหนท่านผู้ชมฮะ แต่ก่อนที่จะไปเล่นฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของอัปเดต list กันก่อนเลย และนี่คือที่สุดของร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox ของประเทศไทย
Nani?
ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงร้าน Maru Shop ร้านที่จะตอบโจทย์คุณได้ทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และระบบ วี พี เท่านี้ไม่พอยังมีบริการขายผลไม้และ game pass แบบต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star King Legacy ถ้าน้องอยากดูคลิปดีๆ ก็ดูช่อง BennySz แต่ถ้าน้องอยากได้ร้านค้าบริการ friendly อย่าลืมแวะไปร้าน Maru Shop ใช้บริการได้แล้ววันนี้ทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าอัปเดต list เป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมฮะอัปเดตเข้ามาก็แรดูจะเล็กน้อยนะครับไม่ได้มีอะไรเข้ามามาก แต่ว่าที่สำคัญก็คืออัปเดตสามเนี่ยมีดินแดนใหม่เข้ามานะครับเป็นดินแดนที่ เจ็ด และมีในเรื่องของ skill เข้ามาใหม่ด้วยเหรอ อันนี้เนี่ยน่าสนใจท่านผู้ชมฮะ แล้วก็มี rank ใหม่เข้ามา แต่ที่ว้าวกว่านั้นท่านผู้ชมฮะ ที่ว้าวกว่านั้นก็คือ Auto Fight ฮะ ก็คือเขาเพิ่ม option เอ เอฟ เค เข้ามาเลยเหรอ เป็น option ของทาง map โดยตรงเลยนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องมาใช้ Auto Click อีกต่อไป เพียงแค่เรานั้นเปิด option เอ เอฟ เค
Nani?
คือผมไม่ค่อยเจอ map ที่มี option เอ เอฟ เค สักเท่าไหร่ไงท่านผู้ชมฮะ แต่ว่าเจ้า map นี้มี option เอ เอฟ เค เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในอัปเดต สาม นะ อันนี้เนี่ยน่าสนใจที่สุดแล้ว เดี๋ยวจะไปดูว่ามันใช้งานยังไงนะฮะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปอัปเดต สาม ท่านผู้ชมฮะ ต้องบอกก่อนว่าอัปเดต สอง เนี่ยมันมีอัปเดตแบบปีกย่อยออกมาอีกนิดหนึ่งก็คืออัปเดตในเรื่องของพาหนะเข้ามาฮะ คือพาหนะที่ว่าเนี่ยไม่ใช่รถไม่ใช่ก้อนเมฆแต่เป็นอาวุธของเราท่านผู้ชมฮะ โดยคุณนั้นสามารถที่จะเลือกอาวุธของคุณตรงนี้ได้ครับ อันนี้ทำอย่างว่า อ๋อ ต้องทำในเรื่องของภารกิจอะไรแบบนี้เหรอ ซึ่งอันนี้เป็น starter sword ฮะ ก็คือเราสามารถที่จะกดตัว M เพื่อขี่ดาบได้โคตรเท่นะครับ บอกเลยว่าเท่มากท่านผู้ชมฮะ แต่เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีแบบ Robux ด้วย อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มในเรื่องของความเร็วด้วยหรือเปล่า แต่เราลองซื้อมาก็ได้นะ ราคา สี่ร้อย Robux เท่านั้นเองก็ไม่เสียหายครับ มาซื้อมาท่านผู้ชมฮะ อันนี้เนี่ยมันเท่พอสมควร Equip มาครับ เป็นยังไงเอ่ย เป็นอย่างนี้ แล้วไวขึ้นหรือไม่ ไม่ฮะ ไม่ไวขึ้นเลย มันน่าจะพอๆกันด้วยซ้ำนะ แต่ว่ามันมีออร่าที่ค่อนข้างสวยกว่าไอ้ Starter Sword นะ ผมว่าอันนี้สวยกว่า แล้วก็เท่กว่าด้วยท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นอัปเดตปีกย่อยของอัปเดตที่
Okay.
สอง ที่ผมจะหยิบมานำเสนอในคลิปนี้นะฮะ คิดว่าอันนี้เนี่ยโดดเด่นสุดแล้ว ส่วนอัปเดตที่ สาม ครับ ที่เราไปอ่านมาเมื่อตะกี้นี้อัปเดตดินแดนใหม่เข้ามาเนาะเป็นดินแดนที่ เจ็ด เดี๋ยวเราจะทำการปลดล็อกกันเลยในคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะ ขอดูหน่อยว่าดินแดนนี้ราคา ห ร้อย ล้านเหรอ ราคา ร้อย ล้านเนี่ยก็บอกเลยครับว่า easy เพราะว่าตอนนี้ผมมีในเรื่องของ Stone เนี่ยอยู่ที่ สี่ billion ท่านผู้ชมฮะ เพราะว่า AFK ฟาร์มไว้แบบหนักหน่วงมาก
Nice.
ไหนๆก็พูดถึงหัวข้อ AFK แล้ว เรามาดูในเรื่องของ Option AFK ของเจ้า map นี้เลยท่านผู้ชมฮะ โดยปุ่ม AFK นะครับอยู่ที่มุมซ้ายอันล่างสุดนะฮะ อยู่นี่ท่านผู้ชมฮะ Start Auto Fight ฮะ ลองกดดู มันก็จะทำการเดินไป auto farm ให้เราเลยเหรอบ้าไปแล้วท่านผู้ชมฮะ
Yeah, boy.
นี่มันแบบสุดยอดอะ และคือประเด็นมันเดินเก็บเหรียญให้เราด้วย แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขนะครับ มันไม่สามารถที่จะ AFK ได้เลยนะครับ คือเราจำเป็นจะต้องแบบเอ่อเปิดโปรแกรม auto click ไปคลิก แบบว่าจุดใดจุดหนึ่งในจอก็ได้นะครับ เพื่อให้ Roblox เนี่ยมันไม่หลุดนะครับ ก็คือ Roblox เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้เล่นเกิน ยี่สิบ นาทีเนี่ยมันจะหลุดออกจากเกมอะไรประมาณนั้นไง ก็แค่เปิดโปรแกรม auto click ไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่า option auto farm ของเจ้า map นี้เนี่ยโหดมากท่านผู้ชมถือว่าดีมากอ่ะดีงามมากๆนะครับ คือมันเดินเก็บเหรียญให้เราเดินโจมตีให้เรา ถือว่าเป็น option ที่อาจจะดึงดูดคนเล่นกลับมาเลยก็ว่าได้นะครับ โอเคท่านผู้ชมฮะ
Wow.
โดยรวมนะครับ ผมชอบเจ้า option นี้มากๆนะครับ ผมชอบแบบ มากๆเลยก็ว่าได้นะ
I like this.
และนี่คืออะไรเอ่ย ว้าวมี reward ด้วยก็คือถ้าเกิดเราเปิด auto farm ไว้ เราก็สามารถมา claim reward ตรงนี้ได้ อย่างแจ๋วท่านผู้ชมฮะ บอกเลยว่าแจ๋วมาก เฮ้ยคือดีนะ ระบบนี้คือดีมาก ดีแบบดีอ่ะ ไม่รู้จะพูดคำไหนท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราจะไปดินแดนที่ เจ็ด โอ้เดี๋ยว ผมลืมฆ่าบอสไปเหรอ อ่ะ ไหนๆก็จะต้องไปฆ่าบอสแล้วถูกไหม damage booster ครับ ขาดไม่ได้นะครับ คือเราต้อง boost damage ไปโจมตีบอสไง เก้าสิบเก้า Robux ครับจัดมา damage เนี่ยคูณขึ้นมา หนึ่งจุดห้า ผมคิดว่าน่าจะไหวนะ มาบอสม้านิลมังกรฮะ เราจะสามารถโจมตีเขาได้อย่าง easy หรือไม่ เลือดบอสนะครับ ยี่สิบห้า ล้าน โอ้ รู้สึกจะ easy เพราะ skill ผมนั้นแรงมาก คือตอนที่ผมเล่นนอกรอบนะครับ บอกเลยว่าผมไม่ได้มาฟาร์มบอสเลยนะ ผมฟาร์มเอ่อ monster ปกติทั่วไปเลยท่านผู้ชมฮะ ไม่ถึงนาทีบอสจะตายแล้วอะโกงมากเลยนะครับ โดยเฉพาะไอ้ skill ดาบอันใหญ่นี้คือโกงมากท่านผู้ชมฮะ และนี่คือกล่อง เราสามารถ free open ได้เหรออ่าไหนลอง free open ดูหน่อย เปิดมับได้อีหยังว่าได้หญิงหยางมาเออแต่เดี๋ยวท่านผู้ชมฮะ เท่านั้นยังไม่พอเขายังเพิ่มในเรื่องของ game pass มาด้วยเหรอ คูณสอง EXP ราคา เก้าร้อย Robux อ่านี่ซื้อมาท่านผู้ชมฮะ เพราะว่า EXP เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าเราจะต้องเอา EXP ที่ได้เนี่ยไปอัปเกรด rank ของเรานะครับ ถ้าเกิดมีคูณ สอง ก็จะดีแล้วนี่คืออะไร ก็คือ drop ของดีจากบอสอะไรอย่างเงี้ยเหรอกลายเป็นคูณ สอง อันนี้ข้ามไปก่อนท่านผู้ชมฮะ เพราะว่าผมไม่ได้ตีบอสเยอะเท่าไหร่ หรือว่ามันนับรวมกับ monster ด้วย อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันเขียนว่าบอสไง แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นของเราท่านผู้ชมฮะ ประเด็นของเราก็คือเราจะไปดินแดนที่ เจ็ด แล้วก็ easy ฮะ โอ้โห ไข่ที่นี่ราคาฟองละหนึ่งล้านเจ็ดแสน และประเด็นคือในไข่ฟองนี้มีเครื่องหมาย question mark ท่านผู้ชมฮะ ไข่ปกติที่ผมเคยเปิดมาเนี่ย มันไม่มีท่านผู้ชม แต่อันนี้มีน่าสนใจมากๆท่านผู้ชมฮะ แต่มันน่าจะแบบออกยากมากๆเช่นกัน <laughs> น่าจะยากจริง และที่นี่ดินแดนอีหยังครับเนี่ย คือแบบเป็นผู้หญิงอะไรอย่างงี้แต่ว่า Mega Snow Monster เนี่ยเลือด แปดสิบหก ล้านเลยเหรอ เลือดคือเยอะมากท่านผู้ชมฮะ เยอะแบบเยอะจริง
Oh shit.
และ skill ใหม่อยู่ไหนเอ่ย skill ใหม่ skill ใหม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ไงท่านผู้ชมฮะ นี่คือ skill ใหม่ แต่ว่าเราต้องปลดล็อก rank ใหม่ก่อนเหรอ น่าจะใช่ท่านผู้ชมฮะ คือบอกเลยนะครับว่าเจ้าบอส Mega Snow Monster ตอนนี้นะครับ ผมใช้เวลาตีเนี่ย โอ้โห เป็นนาทีเลยนะท่านผู้ชมฮะ เฮ้ย ถือว่าเลือด แปดสิบ ล้านเนี่ย หนักข้ออยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมได้เวลาที่จะเปลี่ยนอาวุธใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าอาวุธในตอนนี้แลดูจะไม่ค่อย โอ พี สำหรับดินแดนนี้สักเท่าไหร่นะ แต่จะว่าไปแล้วนะครับ พามาอัปเดตหน่อย ตอนนี้ผมมีในเรื่องของอาวุธที่ค่อนข้างจะแจ่มระดับหนึ่งนะ ใช้คำว่าแจ่มระดับหนึ่งนะครับ damage สี่หมื่นห้าพัน เลยนะครับ เลเวล หกสิบ เดี๋ยวมาดูกันท่านผู้ชมฮะว่าในดินแดนนี้อาวุธมันจะ damage โอ พี แค่ไหนนะครับ หวังว่าจะ โอ พี มากๆ และคุ้มกับราคาที่เปิดไปนะ มาฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการเปิดไข่ราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสน stone กันนะครับ ซึ่งราคาแพงมากนะ แต่อย่างว่าครับผมมีถึง สี่ billion มันก็จะเปิดได้ค่อนข้างหลายฟองนิดหนึ่ง แต่ก่อนที่จะเปิดไข่ท่านผู้ชมฮะแน่นอนเลยนะครับเจ้า map นี้ขึ้นชื่อเรื่องความเกลือมากๆ ถ้าเกิดคุณไม่มีแบบ game pass lucky เนี่ยผมว่าการที่จะได้ระดับ Mythic มาหรือได้แบบระดับ Legend มาเนี่ยผมว่ายาก เพราะฉะนั้นผมจะซื้อในเรื่องของ Lucky Booster มาด้วยท่านผู้ชมฮะ สิบ นาทีนะครับ Lucky บวก สอง ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux Lucky ยังแพงเหมือนเดิม ใช้คำว่ายังแพงเหมือนเดิม โอเค กดซื้อมาฮะ แล้วมาลองเปิดไข่กันดูท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่าในคลิปนี้นะครับ ซึ่งหลอดแรกครับการันตี Legend ไอ Legend เนี่ยผมว่าน่าจะออกไม่ยาก แต่ว่าระดับ Mythic นี่สิ มันน่าจะออกยากมากๆ และผมได้มาแล้วเหรอ ผมได้ Legend มาแล้วท่านผู้ชมฮะ พูดไปไม่ทันไรได้ Legend มาแล้วอะ Legend นะครับ โอกาสออกอยู่ที่ สองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนระดับ Mythic นะครับ โอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หกเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยมาก <laughs> นะ ถือว่าน้อยมาก และนี่ฮะ นี่คือระดับ Legend นะครับ เลเวล หกสิบเอ็ด damage สามหมื่น โอ้โห ถ้าเกิดเทียบกับ Legend อันเก่านี่คือแบบคนละเรื่องกันเลยท่านผู้ชมฮะ เพราะฉะนั้นก็กด Equip Base มาเลยแล้วกันนะ เปลี่ยนเซตอาวุธใหม่แล้วก็ฟาร์มไปด้วย เปิดไข่ไปด้วยเลยแล้วกันท่านผู้ชมฮะ ซึ่งในคลิปนี้เราคาดหวังว่าเราจะได้เห็นระดับ Mythic นะครับ คืออยากจะเอามาโชว์ให้น้องๆได้ดูนะ <laughs> ว่าหน้าตามันเป็นยังไงและ damage มันเท่าไหร่นะครับ ผมต้องการแค่นี้จริงๆท่านผู้ชมฮะ ซึ่งหลอดการันตีระดับ
Okay.
Mythic เนี่ย โอ้โห เห็นแล้วปวดหัวท่านผู้ชมฮะ การันตีภายใน แปดพัน ฟอง ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดจะการันตีขนาดนี้ก็พี่ให้ผมก่อนเถอะครับ <laughs> นะอยากจะเอามารีวิวจริงๆท่านผู้ชมฮะ game pass lucky ครบ booster lucky ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องออกแล้วแหละ เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าในคลิปนี้ผมจะได้ระดับ Mythic มาหรือเปล่านะครับ เอาละฮะท่านผู้ชมฮะในที่สุดความหวังที่ผมตั้งไว้เมื่อต้นคลิปนะฮะมันไม่พังทลายลงท่านผู้ชมฮะต่อให้เงินผมนั้นกำลังจะหมดลงท่านผู้ชมฮะแต่ความหวังนั้นก็ยังที่จะนะดลบันดาลและได้รับมันมาท่านผู้ชมท่านผู้ชมฮะผมได้ระดับ mythic มาแล้วนะครับและผมได้มาเป็นจำนวนหนึ่งอันฟังไม่ผิดฮะผมเปิดไปสี่ billion ผมได้มาหนึ่งอันนะครับทวนกันอีกรอบนะครับโอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแบบไม่มี booster นะครับแต่ถ้าเกิดเรามี booster โอกาสออกมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกท่านผู้ชมฮะบอกได้เลยครับว่าผมใช้ booster ตลอดการเปิดนะครับและผลประกอบการฮะโอ้ my gosh เลเวลหกสิบเอ็ดฮะ damage ห้าหมื่นสี่พัน คุณฟังแค่นี้เนี่ยก็ว้าวมากแล้วถูกไหมถ้าเกิดผมอัพจากเลเวลหกสิบเอ็ดไปหกสิบห้า damage จาก ห้าหมื่นสี่พัน จะกลายเป็น damage แปดหมื่นสามพัน นี่แหละฮะความสำเร็จท่านผู้ชม Equip Base มาฮะบอกได้เลยครับว่าอย่างเท่ถึงแม้มันจะอันเล็กไปหน่อยก็เถอะนะคือมันเท่มากท่านผู้ชมคือแบบมันเท่มากจริงๆท่านผู้ชมฮะและแน่นอนครับว่าผมได้ใช้ในเรื่องของอาวุธเซตใหม่เป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมฮะตอนแรก damage สูงสุดเราเนี่ยมันแค่ สี่หมื่นห้าพัน ตอนนี้เพิ่มแทบจะคูณสองขึ้นมาเลยกลายเป็น แปดหมื่น ท่านผู้ชมฮะลอง test damage แบบน่ารักน่ารักแบบไม่มี booster คูณ damage นะครับบอกได้เลยครับว่าเจ้าพวก monster ที่เลือดแบบสิบล้านยี่สิบล้านเนี่ยไม่กี่วินาทีก็แตกสลายกลายเป็นฝุ่นแน่นอนท่านผู้ชมฮะอันนี้คือไม่มี booster damage ด้วยนะครับดูสิท่านผู้ชมฮะ snow monster เนี่ย easy มากและเจ้าตัวนี้นะฮะเลือดเท่าไหร่เลือดห้าสิบล้านท่านผู้ชมถ้าเกิดจับเวลากันดีๆแล้วเนี่ยเราตีไปด้วยและ skill มันทำงานพร้อมกันเนี่ยบอกเลยครับว่าไม่เกินสามสิบวิแง้มๆครับเพราะว่า skill ผมเนี่ยก็แรงระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับถือว่าคุ้มค่านะฮะที่ได้เจ้าระดับ mythic มาในคลิปนี้คือปกติเนี่ยผมมารีวิวนะครับผมจะเปิดไม่ได้ระดับ mythic เลยแต่ว่าอันนี้ผมถ่าย timelapse ไปด้วยนะครับและผมมานั่งเช็คดูท่านผู้ชมฮะผมเปิดไป สองพันสองร้อย ฟองนะครับมันเพิ่งจะออกมา สองพันสองร้อย ฟองกว่าๆนะครับคือเงินเกือบจะหมดแล้วแหละคือใจเนี่ยแป้วแล้วนะครับคือแบบเออคลิปนี้คงไม่ได้แน่ๆแต่สุดท้ายฮะมันก็ได้ครับน้องๆวันนี้พี่มากระดวงจริงๆนะก็ถือว่าเป็นอาวุธเซตใหม่ที่แจ่มเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นฮะขาดไม่ได้เลยเรามีอาวุธเซตใหม่แล้วเราก็ไปหวดบอสเลยละกันท่านผู้ชมฮะโซโล่และบอสคือจิ้งจอกเก้าหางเหรอเฮ้ยอย่างเท่ขอดูหน่อยเลือดเท่าไหร่เลือดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านไหวหรือไม่เบนนี่บอสโจมตีดอกละ แปดแสน โอ้เดียวท่านผู้ชมฮะถ้าผมเดานะผมว่าไม่ไหว ผมว่าไม่น่าไหวอ่ะ ดูดิ เลือดบอสเพิ่งจะลดไปนิดเดียวเองอ่ะ ถ้าเกิดเราอยากจะฆ่าบอสได้เนี่ย ผมคิดว่าเราน่าจะต้อง up rank ก่อน หรือไม่ก็น่าจะมีอาวุธที่มันแจ๋วกว่านี้ก่อนอ่ะ ตอนนี้อาวุธ damage แปดหมื่นสองอันเฮ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว skill โหดมาก เดี๋ยวนะเออ เฮ้ย skill ลูกบอลนี่คือมันโอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกระสุนวงจักรนารูโตะชัดๆโอ้โหหน้าทิ่มเลยอ่ะบอสดินแดนนี้โหดมากโอ้โหท่านผู้ชมถ้าเกิดเราอยากจะไป พี วี พี กับบอสเนี่ยเอาจริงนะ rank ต้องสูงกว่านี้อาวุธต้องแจ่มกว่านี้คือตอนนี้เนี่ยอาวุธผมมันก็ โอ พี ในระดับหนึ่งแล้วนะมีเจ้า Legend เนี่ยเลเวลเจ็ดสิบ damage แปดหมื่น แล้วก็เจ้าระดับ Mythic นะครับเลเวลหกสิบห้าเนี่ย แปดหมื่นสามพัน คือรวมกันเนี่ยก็แสนหกแล้วท่านผู้ชมฮะแค่สองอันนี้นะครับไหนจะอันอื่นอีกอะอย่างที่บอกครับถ้าเกิดเราอยากจะไปตีบอสจิ้งจอกเก้าหางเราต้องมีอาวุธที่ดีกว่านี้ท่านผู้ชมฮะโอเคท่านผู้ชมฮะสำหรับอัปเดตนี้นะครับผมสรุปให้คร่าวๆนะครับชอบที่สุดและดีที่สุดคือนี่ครับ auto fight เรียกได้ว่าเป็น auto farm ที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับอาวุธใหม่อันนู้นอันนี้ใหม่เปิดได้ Mythic เนี่ยยังไม่เฟี้ยวเท่ากับ auto fight หรือว่า auto farm นะครับถือว่าอันนี้เป็นระบบที่ดีมากเราสามารถที่จะ เอ เอฟ เค ได้ดีกว่าเดิมอีกคือระบบนี้เนี่ยมันดีกว่าใช้ระบบ auto click แน่นอนท่านผู้ชมฮะใครที่เลิกเล่นแบบนี้ไปแล้วเพราะว่ามันฟาร์มยาก เอ เอฟ เค ยากเนี่ยกลับมาเล่นกันแน่นอนท่านผู้ชมฮะรวมถึงผมด้วยนะครับถ้าเกิดมันอัปเดตจริงๆเข้ามานะโอเคท่านผู้ชมฮะก็โดยรวมนะครับในคลิปนี้ผม success มากๆที่เปิดได้ระดับ Mythic มาครอบครองหนึ่งเล่มเพื่อโชว์ท่านผู้ชมนะฮะก็เห็น damage กันไปแล้วเนาะถือว่าเยอะมากท่านผู้ชมฮะก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆฮะอย่าลืมที่กดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่องของผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.